สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 และวง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เห็นใส่เสื้อแคปออมมาอย่างนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่กันไปยาวๆกับวง CGM48 นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ วง BNK ก็จะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆออกมานะครับ ก็ฝั่ง CGM ก็ มีไลฟ์มีอะไรเยอะแยะเลยช่วงนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวมาพูดถึงกัน เยอะพอสมควรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึง member คนหนึ่ง นะครับ ที่ค่อนข้างมาแรง ในยุคนี้ ในช่วงนี้เลยนะครับ ก็คือน้องพิม CGM48 นะครับ ก็ จริงๆเนี่ยผมพูดถึงน้องพิมพ์ไปบ้างแล้วล่ะในตอนเก่าๆนะครับ ลองไปรื้อค้นดูได้นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้อง ชนะ Champ of the Week นะครับ ที่เขาให้ ปาคุกกี้โหวตกันเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ แล้วน้องก็ ชนะขึ้นมาแล้วก็เป็น Talk of the Town ในช่วงนั้น เพราะว่า เป็น member ฝั่ง CGM คนแรกที่ไม่นับออมกับดีนะครับ ที่ถูกโหวตให้ ได้อันดับหนึ่งเลยของสัปดาห์นะครับ ก็ ช่วงนั้นก็จะมีคน มาคอยแซะ คนไว้ที่ไม่หวังดีกับน้องอ่ะมาคอยแซะ น้องพอสมควรว่าที่ได้มาก็เพราะว่าแฟนคลับ มีทุนหนาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยพอ ผลด่วน งาน General Election ครั้งที่2เนี่ยตั้งแต่ครั้งที่1ผลด่วนครั้งที่1 24 ชั่วโมง แล้วก็ ผลด่วนอีกครั้งที่ประกาศไปเมื่อไม่กี่วันผ่านมานี้นะครับ ก็ น้อง ก็ได้คะแนนสูงมากๆอยู่ในอันดับ 20 นะครับเนี่ย ก็ถือว่าแบบ เป็นคะแนนที่สูงที่สุดในวง CGM48 เลยนะครับ ก็ มีคนมาแซะน้องอีกว่าไอ้ที่ได้เนี่ยเพราะ แฟนคลับ ทุนหนามีเงินเยอะอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่า กติกาของ General Election เนี่ยมันไม่ใช่ งานเลือกตั้ง ผู้แทนราษฎร เลือกตั้งผู้ว่ากทมผู้ว่าจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ที่แค่ ให้สิทธิ์แค่หนึ่งคนหนึ่งเสียงไงมันเป็นการ หนึ่งคนสามารถโหวตได้หลาย เสียงตราบใดที่คุณมีเงินซื้อโค้ดโหวต คุณก็โหวตได้ ไม่อั้นนะครับจนกว่าจะหมดเวลาโหวตนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนก็อยู่ในกติกาเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นจะมาแซะว่าน้องคนนั้นคนนี้ ได้คะแนนสูงเพราะว่า มี เงินเยอะกว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่อง ที่คนดีๆเขาทำกันนะครับเราต้องยอมรับกติกาของสังคมนะครับไม่งั้น ประเทศอยู่ไม่ได้นะครับ อันนี้นี่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะเรื่องใหญ่เรื่องโตในบ้านเมืองเราไม่ยอมรับกติกาของสังคมกันผมว่า ลำบาก นะครับประมาณนั้นแหละอ่ะมาว่ากันที่น้องพิมพ์ดีกว่านะครับก็ อย่างน้องพิมพ์เนี่ย ก็ผมว่า ไอ้เรื่องเงินตัดทิ้งไปก่อนเลยนะไม่เกี่ยวเพราะทุกคนอยู่ในกติกาเดียวกันแต่สิ่งที่น้องได้รับความนิยมขึ้นมามากๆแล้วก็ ตกโอตะได้หลายๆคนเลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวของน้องเนี่ยแหละครับ คือน้องเท่าที่ผมศึกษาดูนะดูไลฟ์ของน้องดูไม่ว่าน้องจะออก pop-up live หรือว่าไลฟ์ของน้องเองนู่นนี่นั่นเนี่ย ผมว่าน้องเป็นเด็กที่ ดีคนหนึ่งเลยนะแล้วก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างที่มาจากไอดอลรุ่นพี่อ่ะแล้วก็มารวมตัวกันเป็นน้องนะครับหลายๆเรื่องเลยในส่วนของ การไลฟ์ของน้องอ่ะเป็นคนที่ไลฟ์สนุกมากแล้วก็หาเรื่องมาเล่าได้ ฟังแล้วอย่างเพลิดเพลินมากเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้าย น้องจ๋านะครับน้องจ๋าก็เป็นคนที่ไลฟ์ได้สนุกมากเพราะมีเรื่องมาเล่าได้เพลิดเพลินสนุกสนาน มากๆนะครับน้องพิมพ์ก็เช่นเดียวกันก็ ในไลฟ์ของน้องน้องก็จะมีเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่นมาเล่าให้ฟังมากมายแล้วก็ สลับกับการร้องเพลงบ้างหรือแอคท่าถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เด็กคนนี้ มีทรงคล้าย จ๋าอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ด้วยความเป็นเด็ก ที่ ขี้อ้อนคล้ายๆน้องจ๋าด้วยเนี่ย ก็จะโดนคนตกได้เยอะนะครับผมเนี่ยแพ้ผู้หญิงขี้อ้อนอยู่แล้วก็จะโดนน้องตกไป แบบโงหัวไม่ขึ้นจริงๆนะครับก็ น้องน่ารักจริงๆอ่ะชอบมากๆนะครับน้องพิมพ์แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าน้องมี ความคล้ายไอดอลรุ่นพี่มากๆเลยก็คือ การใส่ใจแฟนคลับนะครับ น้องเป็นเด็กที่ใส่ใจแฟนคลับมากๆเลยนะครับ อย่างในไลฟ์เนี่ยน้องก็จะแทบจะอ่านข้อความทุกข้อความเลยนะครับแล้วก็ตอบคำถามต่อแฟนคลับตลอดเลยนะครับผม พิมพ์ไปหลายคำถามเลย น้องก็อ่านแล้วก็ตอบตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ในแฟนเพจของน้องเนี่ย ก็ น้องก็จะโพสต์นั่นโพสต์นี่ไปใช่ไหมครับลงรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปเขียน คอมเมนต์ท้ายภาพตลอดน้องก็ มาไล่กดไลค์ให้ตลอดนะครับ กดไลค์ให้ทุกคนเลยอ่ะเหมือน ซึ่ง นิสัยแบบนี้คล้ายๆกับน้องสตางค์ มากๆนะครับน้องสตางค์ก็เป็นสไตล์นี้เลยนะครับคือ ใส่ใจแฟนคลับทุกคนกดไลค์กดอะไรให้ตลอดนะครับน้องพิมพ์ก็เลย เดินตามรอยน้องสตางค์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง นิสัยสองอย่างเนี่ย ในเรื่องของความขี้อ้อนหรือความใส่ใจแฟนคลับหรือการเล่าเรื่องเก่งเนี่ย ผมว่าน้องไม่ใช่ เลียนแบบรุ่นพี่นะผมว่าน้องมี ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ผมเล่ามาเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วน้องก็เปิดเผยออกมาอย่างจริงใจคนก็เลย ชื่นชอบน้องมากๆนะครับแล้ว ตอนนี้น้องอายุประมาณ14แล้วก็แบบ สำหรับผู้หญิงเนี่ยอายุ14เนี่ยเริ่มโตเป็นสาวมากๆแล้วนะครับน้องก็ พอเริ่มโตเป็นสาวผมก็เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆผมเห็นรูปหลังๆที่น้องลงโอ้น่ารักสวยขึ้น มากๆเลยครับโตเป็นสาวแล้วก็ ยิ่งตก โอตะได้มากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ก็ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับจริงๆมันจะอาทิตย์นี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเห็นเขาว่า เลื่อนงานประกาศผลไป19 เมษายน นะครับใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเลื่อนไปประมาณนั้นแล้วก็ เลื่อนของการโหวตเนี่ยน่าจะสิ้นสุดอีก ภายไม่กี่วันนี้แล้วนะครับก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากลุ้นแล้วก็เอา ใช้ใจเอาใจช่วยน้องกันไปนะครับขอให้น้องได้ คะแนนโหวตสูงๆผมก็แบบถ้าเกิดน้องคะแนนสูงขึ้นถึงขั้นติด1ใน16ติดเซบาสึได้เนี่ยจะเป็นแบบ Talk of the Town เลยนะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของวง CGM48 ทั้งวงเลยนะครับและน้องน่าจะโดดเด่น มากๆเลยแหละถ้าเกิดเข้าไปติดเซบาสึได้นะครับอนาคตเนี่ยซิงเกิล2ถ้าเกิด CGM มีซิงเกิล2มาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าน้องเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะเป็น center ซิงเกิล2เลยนะครับอาจจะได้เพลงดีๆเหมือนเพลงคุกกี้เสียงทายอย่างที่โมบายได้รับโอกาสก็ได้นะครับก็ ต้องรอดูกันไปนะครับก็คิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้เป็นความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ สุภาพด้วยนะครับพวกประเภทโชว์เก๋าทำเป็นรู้มากทั้งที่แบบ รู้ไม่จริงนี่ก็อยู่เงียบๆไปนะครับอย่ามาโชว์เก๋าแซะน้องในที่นี้นะครับผม ด่ากลับจริงๆ นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ